สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเช็ค ระบบขับเคลื่อน มอเตอร์นะครับ หรือว่า คันเร่งของจักรยานไฟฟ้านะครับ ขั้นตอนแรกเรามาเช็คสายไฟก่อนนะครับว่า คันเร่งไฟฟ้าสายเส้นไหนนะครับ เราจะมาเช็คกันว่า คันเร่งจะใช้งานได้ไหมนะครับ ก่อนอื่น เราดูที่คันเร่งนะครับ จะมีสายไฟอยู่ข้างใต้นะครับ เราก็ไล่ไปที่ ข้อต่อนะครับว่าข้อต่อสายคันเร่งอยู่ตรงไหนนะครับ เราลองโยกดูนะครับคราวนี้ เราเจอแล้วนะครับ เป็นเส้นนี้นะครับ คราวนี้เรามาไล่ไป ที่กล่องนะครับ เรามาดูสีสายไฟนะครับ เป็นสี เขียวชมพูดำนะครับ เราก็ไล่ไปเลยนะครับ เขียวชมพูดำ